สวัสดีครับ พบกันวันนี้จะมาสอนเรื่องตัวแปร ตัวแปรเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า variable ในการเขียนโปรแกรมนั้น สิ่งที่นักเขียนโปรแกรมจะต้องทราบก็คือ ตัวแปรและรูปแบบการประกาศตัวแปร หรือภาษาอังกฤษเรียกกันว่า variable declaration มาดูความหมายกันก่อนว่า ตัวแปรจริงๆแล้วคืออะไร ตัวแปรก็คือที่เก็บค่าหรือข้อมูล เป็นสิ่งที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อให้คอมพิวเตอร์รู้จัก และเก็บจำนวนข้อมูลที่จะใช้งานไว้ในเครื่องหรือหน่วยความจำภายในโปรแกรมที่เขียนขึ้นนั่นเอง โดยลำดับการประกาศใช้ตัวแปรได้แก่ ชนิดข้อมูล ชื่อของตัวแปร และการกำหนดค่าให้ตัวแปร ทั้งหมดสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพื่อให้เหมาะกับชนิดของข้อมูล เพื่อให้สื่อความหมาย และเพื่อให้ได้ค่าที่ต้องการนำไปคำนวณ จะขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ตัวแปรก็เหมือนกระเป๋า ถ้าคนชอบกระเป๋าจะทราบกันดีว่า กระเป๋าแบ่งเป็นหลายประเภท เช่น กระเป๋าเจมส์บอนด์ กระเป๋าผ้า กระเป๋าหนังสือ และกระเป๋าเงินเป็นต้น ทีนี้การใช้กระเป๋าเราก็จะเลือกให้เหมาะกับสิ่งของที่เราจะนำไปใส่ เช่น กระเป๋าเจมส์บอนด์ไว้ใส่เอกสาร กระเป๋าผ้าสำหรับใส่อาหาร กระเป๋าหนังสือ ไว้ใส่หนังสือ และกระเป๋าใส่เงินก็เก็บไว้ใส่เงินประมาณนี้ แต่ตัวแปรในคอมพิวเตอร์จะละเอียดและจำกัดด้วยว่ากระเป๋าแต่ละใบห้ามใส่อย่างอื่นเด็ดขาด ต้องใส่ให้ถูกประเภท และใส่ได้แค่ตัวแปรละหนึ่งค่าในเวลาเดียวกันเท่านั้น คือโปรแกรมจะอัปเดตเก็บค่าล่าสุดของตัวแปรที่เราใส่เข้าไปเท่านั้น ทีนี้การจะมาระบุว่า ตัวแปรหรือกระเป๋าชนิดใด ไว้สำหรับใส่อะไร คนคิดโปรแกรมได้ออกแบบมาให้เราแล้ว สรุปง่ายๆ ดังนี้ ชนิดข้อมูลตัวแปรแบบ integer ไว้สำหรับเก็บค่าจำนวนเต็ม ชนิดข้อมูลแบบ float ไว้สำหรับเก็บค่าจำนวนจริง ชนิดข้อมูลแบบ char ไว้สำหรับเก็บค่าที่ไม่นำไปคำนวณ คือทุกอย่างจะมีคุณสมบัติเป็นแค่ตัวอักษรเท่านั้น เวลาประกาศตัวแปรต้องกระทำก่อนนำตัวแปรมาใช้งาน ไม่เช่นนั้น โปรแกรมภาษา C จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพิมพ์ไปคืออะไร เหมือนเวลาที่เราจะไปทำงาน เราต้องรู้จักเพื่อน หากเราไม่รู้จักเพื่อนแล้วเราจะไปเรียกขอความช่วยเหลือโดยไม่รู้จักกัน ย่อมไม่ค่อยดีแน่ ดังนั้นจึงต้องมีการประกาศตัวแปรก่อนใช้งานเสมอ เวลาประกาศตัวแปรต้องระบุดังนี้ int ตามด้วยชื่อตัวแปร เช่น int salary หมายความว่าตัวแปรประเภทจำนวนเต็ม มีชื่อว่า salary ตัวแปรนี้จะเก็บค่าที่เป็นจำนวนเต็มเท่านั้น จึงจะสามารถเข้ามาอยู่ในตัวแปรได้ เช่น เลข 100 เลข 200 เป็นต้น float ตามด้วยชื่อตัวแปร เช่น float weight หมายความว่าตัวแปรประเภทจำนวนจริง มีชื่อว่า weight ตัวแปรนี้จะเก็บค่าที่เป็นจำนวนจริงเท่านั้น จึงจะสามารถเข้ามาอยู่ในตัวแปรนี้ได้ เช่น เลข 3.45 เลข 77.85 เป็นต้น char ตามด้วยชื่อตัวแปร เช่น char sex หมายความว่าตัวแปรประเภทอักขระ มีชื่อว่า sex ตัวแปรนี้จะเก็บค่าที่มีสถานะเป็นตัวอักษรเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นที่จะสามารถเข้ามาอยู่ในตัวแปรนี้ได้ เช่น ตัวอักษร A M F หรือแม้แต่ตัวเลข 5 หรือ 3 2 แต่ตัวเลขพวกนี้ไม่สามารถนำไปคำนวณได้ การเก็บ char แบบนี้สามารถบรรจุอักขระได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น หากต้องการเก็บเป็นข้อความ ต้องประกาศเป็นตัวแปร char แบบ array ดังนี้ char sex วงเล็บ 10 หมายความว่าตัวแปรประเภทชุดอักขระชื่อ sex เก็บค่าที่เป็นตัวอักขระได้จำนวน 9 ตัวอักขระ สาเหตุที่เก็บได้ไม่ถึง 10 อักขระ เนื่องจากช่องสุดท้ายต้องสงวนไว้สำหรับค่า null หรือ backslash 0 ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของข้อความ ดังนั้นหากต้องการเก็บค่าในตัวแปร sex ให้ได้ 10 อักขระพอดี ต้องประกาศเผื่อไว้เป็น char sex 11 นั่นเอง ที่กล่าวไปเป็นการประกาศตัวแปรแบบไม่ระบุค่า หมายความว่าจะใส่ค่าให้ตัวแปรในภายหลัง โดยวิธีป้อนข้อมูลหรือส่งข้อมูลเข้ามาให้ ทีนี้มาดูการประกาศตัวแปรแบบละเอียดขึ้นมาอีก คือการประกาศตัวแปรพร้อมทั้งระบุค่าด้วย ดังนี้ int salary เท่ากับ 20,000 หมายความว่าตัวแปร salary เก็บค่าจำนวนเต็ม 20,000 เอาไว้ข้างใน float weight เท่ากับ 76.52 หมายความว่าตัวแปร weight เก็บค่าจำนวนจริง 76.52 เอาไว้ข้างใน char sex เท่ากับ f หมายความว่าตัวแปร sex เก็บตัวอักขระ f เอาไว้ข้างใน char sex วงเล็บ 10 เท่ากับ m a l e หมายความว่าตัวแปร sex เก็บข้อความ male เอาไว้ข้างใน ที่กล่าวไปข้างต้นช่วยให้ทราบเรื่องประเภทตัวแปรและการกำหนดค่าให้ตัวแปร ทีนี้มาดูการตั้งชื่อตัวแปรกันสักหน่อย ในการตั้งชื่อตัวแปรนั้น หลักๆคือตั้งให้สื่อความหมาย ดูเข้าใจได้ว่าหมายถึงอะไร ตัวแปรนี้จะเก็บอะไรไว้ข้างใน โดยให้ตั้งเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้ แต่มีความแตกต่างกันนะครับ ตัวแปรชื่อเหมือนกัน แต่ใช้ตัวอักษรเล็กหรือใหญ่ก็ถือว่าเป็นตัวแปรคนละตัวกัน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือ underscore ก็ได้ แต่ห้ามใช้ตัวเลขขึ้นต้น จะทำได้แค่นำตัวเลขมาประกอบในตัวแปร ห้ามใช้อักขระพิเศษ เช่น sharp เปอร์เซ็นต์บวกลบคูณหาร เป็นต้น และห้ามซ้ำกับคำสงวน ดังนี้ auto break case class char else for goto int if switch เป็นต้น วิธีง่ายๆ คือตั้งชื่อด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ และตัวเลขเป็นหลัก เพื่อความราบรื่นในการตั้งชื่อตัวแปร อย่าตั้งชื่อด้วยตัวอักษรแปลกๆ หรือนำอักขระเข้ามาผสม หรืออีกทีนึง จะตั้งแปลกๆไป แต่สุดท้ายโปรแกรมก็จะฟ้อง error ตอน compile ซึ่งตอนนั้นเราก็ต้องเสียเวลามาไล่แก้ชื่อตัวแปรเช่นเคย สรุปที่ผ่านมา เราทราบเรื่องการประกาศตัวแปร การกำหนดค่าตัวแปร ประเภทตัวแปรที่ใช้งาน รวมทั้งหลักการตั้งชื่อตัวแปรกันแล้ว ต่อไปจะเป็นการสั่งให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ รับค่าตัวแปรเข้าไปเก็บโดยวิธีป้อนข้อมูลทางคีย์บอร์ด ถ้าเป็นกระเป๋า คงไม่ต้องบอกวิธีว่าทำอย่างไรให้เอาของไปใส่ในกระเป๋าได้ แต่คอมพิวเตอร์ก็เหมือนเด็กไม่รู้จักวิธีการใดๆทั้งสิ้น เราต้องบอก โดยการใส่คำสั่งให้นำค่าเข้าไปเก็บในตัวแปร ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการ Input ข้อมูลนั่นเอง จะมีรูปแบบคำสั่งให้นำค่าเข้าไปเก็บในตัวแปร ดังนี้ scanf %d and salary หมายความว่าให้คอมพิวเตอร์รับค่าจำนวนเต็มจากแป้นพิมพ์ ไปเก็บในตัวแปรที่ชื่อว่า salary scanf %f and weight หมายความว่าให้คอมพิวเตอร์รับค่าจำนวนจริงจากแป้นพิมพ์ไปเก็บในตัวแปร weight Scanf %c and sex หมายความว่าให้คอมพิวเตอร์รับค่าอักขระหนึ่งตัวจากแป้นพิมพ์ไปเก็บในตัวแปร sex Scanf %s and sex หมายความว่าให้คอมพิวเตอร์รับค่าชุดอักขระหรือข้อความจากแป้นพิมพ์ไปเก็บในตัวแปร sex แต่เวลาสั่งให้คอมพิวเตอร์รับค่า ควรต้องมีข้อความแจ้งผู้ใช้งานทราบด้วย ถ้าอยู่ดีๆ ปล่อยให้คนใช้โปรแกรมคิดเองว่าทำอะไรโดยไม่มีคำอธิบาย เขาก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอะไรบ้าง หรือจะใส่ค่าอะไรให้คอมพิวเตอร์ สุดท้ายอาจจะกรอกข้อมูลผิดชนิดเข้ามาทำให้โปรแกรมค้างเครื่องทำงานไม่ได้ก็มี ดังนั้นต้องมีคำสั่งแสดงค่าคู่กับคำสั่งรับค่าเสมอ ดังนี้
เขียนฟังก์ชัน int main ประกาศตัวแปรเป็น integer ตั้งชื่อว่า salary ตามด้วย semicolon ประกาศตัวแปร float เว้นวรรคตามด้วย wage ปิดด้วย semicolon ประกาศตัวแปร char sex ปิดด้วย semicolon ประกาศตัวแปร char sex ใช้ s ตัวใหญ่ ปิดวงเล็บ ระบุตัวเลข 10 ลงไป แล้วก็ตามด้วย semicolon เริ่มคำสั่งสแกนโดยใช้ scanf %d แล้วก็ and salary scanf %f and wage scanf %c and sex scanf %s and sex เป็นตัว s ใหญ่ หลังจากพิมพ์เสร็จจะทำการเซฟและ compile เพื่อตรวจสอบ Error หากโปรแกรมไม่มี Error แจ้งเตือน ขั้นตอนต่อไปก็สามารถทำการรันโปรแกรมได้ โดยกดปุ่ม F11 หรือกดปุ่ม Run โปรแกรมจะแสดงจอดำๆทำให้ผู้ใช้งานไม่ทราบว่าจะต้องทำอะไรต่อไป ตรงนี้จึงจำเป็นจะต้องมาพิมพ์คำสั่งเพิ่มเติม ในส่วนของการแสดงผลให้ผู้ใช้งานทราบ ก่อนที่จะรับค่าตัวแรก เราต้องแสดงข้อความโดยใช้คำสั่ง printf input salary in integer เราจะใช้เครื่องหมายโคลอนจัดรูปแบบการรับข้อมูลให้ดูสวยงามตามตัวอย่างนะครับ บรรทัดต่อมาก่อนจะสแกนค่าเข้าไปเก็บในตัวแปร float เราก็ใช้คำสั่ง printf input weight in real number ใช้เครื่องหมายโคลอนจัดรูปแบบให้สวยงาม ก่อนจะขึ้นสแกนเข้าตัวแปร sex เราก็ใส่คำสั่ง printf input sex m or f ตรงนี้แวะมาจัดรูปแบบสักหน่อยบรรทัดต่อไปก่อนจะขึ้นรับค่า sex printf input sex male or female จัดรูปแบบให้สวยงาม ปิดด้วย semicolon พิมพ์ตัวใหญ่เหมือนกัน หรือจะพิมพ์ข้อความอื่นก็ได้นะครับในส่วนนี้ จากนั้นทำการบันทึกไฟล์ แล้วทำการ compile แล้วก็รันโปรแกรม โปรแกรมก็แสดงข้อความให้เราใส่ค่าเข้าไปนะครับ ตามตัวอย่าง ตรงนี้จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปแก้นะครับ การพิมพ์อักขระถ้าตามหลังด้วยตัวแปรอื่นๆ จะพบปัญหาในการโปรแกรมไม่หยุดรับค่า เพราะฉะนั้นเราต้องมาแก้โดยการเคาะเว้นวรรคหน้า %c ตรงนี้นะครับ compile แล้วก็รันอีกครั้งหนึ่ง input ตัวเลข 30,000 input 59.75 input m input female กด enter นี่ก็คือตัวอย่างการรับค่าเข้าสู่ตัวแปรที่สมบูรณ์
นี่คือการรับค่าตัวแปรประเภทต่างๆ เข้าไปไว้ในกระเป๋าตัวแปรทั้ง 4 ชนิด พร้อมทั้งมีข้อความแจ้งให้ผู้กรอกข้อมูลได้ทราบด้วย ต่อไปเป็นการแสดงค่าจากกระเป๋าตัวแปรออกมา เทียบก็เหมือนหยิบของในกระเป๋าออกมานั่นแหละ จะขออธิบายพร้อมกันทั้ง 4 ชนิดตัวแปรเช่นเคยนะครับ ตรงนี้อยู่ในส่วนของการ output รูปแบบการแสดงค่าตัวแปรจะใช้ร่วมกับคำสั่งแสดงผลที่เคยทราบไปแล้วนั่นคือ printf นั่นเอง รูปแบบคำสั่งมีดังนี้ printf %d salary หมายความว่าแสดงค่าตัวแปรจำนวนเต็ม จากตัวแปรที่ชื่อ salary ออกมา printf %f weight หมายความว่าแสดงค่าตัวแปรจำนวนจริง จากตัวแปรชื่อ weight ออกมา
Printf %c sex หมายความว่าแสดงค่าตัวแปรอักขระ จากตัวแปรชื่อ sex ออกมา Printf %s sex หมายความว่าแสดงค่าตัวแปรชุดอักขระ จากตัวแปรชื่อ sex ออกมา ทั้งหมดที่กล่าวไป น่าจะช่วยให้ทราบและเข้าใจเกี่ยวกับตัวแปรได้ง่ายขึ้น โดยพยายามใช้ภาษาอธิบายที่ง่าย ครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่การประกาศและการกำหนดค่าตัวแปร การรับค่าตัวแปร การแสดงผลตัวแปร รวมทั้งตัวแปรที่เป็นพื้นฐานสำหรับการเขียนโปรแกรมได้แก่ integer floating point character และ character แบบ array ถ้าเข้าใจตรงนี้ดีแล้ว สามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมจากหนังสือหรือตำรา เพื่อให้มีความรู้ที่แน่นขึ้นอีกนะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตเวิร์กช็อปการเขียนโปรแกรมหาค่าเฉลี่ยของจำนวนใดๆ 3 จำนวนที่เราป้อนเข้าไป โดยประกอบด้วยกระบวนการ Input ได้แก่การรับค่าเข้าสู่ตัวแปร Process การนำค่าตัวแปรมาคำนวณ และ Output การแสดงผลการคำนวณ
มาเขียนโปรแกรมหาค่าเฉลี่ยของตัวเลข 3 จำนวนใดๆ เริ่มจากสร้างเอกสารใหม่นะครับ จากนั้นใส่คอมเมนต์ด้านบนนะครับ average of three number แล้วก็ตามด้วย header file sharp include stdio.h แล้วก็ sharp include stdlib.h บรรทัดที่ 3 นี้นะครับ เป็นคำสั่งดึง library ให้สามารถเปลี่ยนสีพื้นหลังและก็สีตัวอักษรได้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยฟังก์ชัน int main แล้วก็ใส่ return 0 ไว้นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันเดี่ยวไม่ส่งค่าออกไปนะครับ บรรทัดที่ 6 ประกาศตัวแปร ถ้าเป็นตัวแปรประเภทเดียวกัน สามารถประกาศเรียงแบบนี้ได้เลยนะครับ n1 n2 n3 average แล้วก็ semicolon บรรทัดที่ 7 เป็นการสั่งให้โปรแกรมเนี่ย จะเปลี่ยนสีพื้นหลังและสีตัวหนังสือนะครับ โดยใช้ system color แล้วก็เลข 5 แล้วก็ตามด้วยตัว e นะครับ
semicolon ปิดเช่นเคยนะครับ บรรทัดที่ 8 printf input number 1 ตรงนี้เราจะบอกผู้ใช้โปรแกรมให้ใส่ตัวเลขเข้ามาจำนวนที่ 1 เข้ามานะครับ บรรทัดที่ 9 เราก็จะสั่งให้คอมพิวเตอร์สแกนค่าครับ โดยใช้คำสั่ง scanf %f แล้วก็ and n1 นะครับ จะรับค่าเข้าไปเก็บในตัวแปรที่ชื่อว่า n1 บรรทัดที่ 10 เราก็จะสั่งให้โปรแกรมแสดงผลว่า input number 2 นะฮะ ปิดด้วย semicolon เหมือนเดิม จากนั้นก็ scan f %f เข้าไปเก็บในตัวแปร n2 ปิด semicolon ตัวสุดท้ายครับ print f input number 3 semicolon แล้วก็ scan f %f ไปเก็บไว้ในตัวแปร and n3 นะครับ ตัวแปรตัวที่ 3 ตอนนี้คอมพิวเตอร์รับค่าเข้ามาครบ 3 ค่าแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณนะครับ ด้วยสูตรคำนวณ average เท่ากับวงเล็บ n1 บวก n2 บวก n3 ทั้งหมดหารด้วย 3 ปิดด้วย semicolon นะครับ สั่งให้เครื่องแสดงค่าออกมาด้วยคำสั่ง printf average of ดูเทคนิคตรงนี้นะครับ จะใส่เปอร์เซ็นต์จุด 2f หมายความว่าให้แสดงค่าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์จุด 2f แล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์จุด 2f ตามด้วยเท่ากับเปอร์เซ็นต์จุด 2f อีกแล้วครับ จะมีตัวจุด 2f 4 ตัวนะครับ ดูดีๆนะครับ ตอนนี้คอมมาเราจะเรียกตัวแปร n1 n2 n3 แล้วก็ average ออกมาพร้อมกันเลยนะครับ โดยตัวเปอร์เซ็นต์จุด 2f หมายความว่าทศนิยม 2 ตำแหน่ง เรียงลำดับไปเลยนะครับ ตัวแรกสุดซ้ายสุดก็คือคู่กับ n1 ตัวที่ 2 ถัดมา ก็จะคู่กับ n2 ตัวที่ 3 ถัดมาก็จะคู่กับ n3 แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ 4 ก็จะคู่กับ average ก็คือผลการคำนวณ ตอนนี้โปรแกรมของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเซฟนะครับ ตั้งชื่อโปรแกรมนะฮะ บันทึก แล้วก็ compile นะไม่มี error นะครับ error 0 นะครับ จากนั้นก็ทำการรันครับ ลองดูอีกรอบนะครับ input number 1 6.6 number 2 7.5 number 3 10 แล้วก็จะมีข้อความครับ average of 6.6 บวก 7.5 บวก 10 เท่ากับ 8.03 นี่คือตัวอย่างของโปรแกรมง่ายๆนะครับ ในการประกาศตัวแปรนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ในเรื่องของตัวแปรเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ